1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
วันนี้นะคะพูดคุยกับนายแพทย์สุรพงษ์ มาศรังสรรค์ค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมโรคข้อนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับผมสวัสดีคุณปุญญนุชและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณที่เกียรติกับทางรายการนะคะ
ครับ
คุณหมอคะคนที่มีกรดยูริกสูงในเลือด ไม่บอกว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์เหรอคะ
เสี่ยงลดลงฮะที่รายงานออกมาคือ
เสี่ยงลดลง อ๋อควรต้องมีใช่ไหมคะแปลว่าควรต้องมี
อันนี้เนี่ย
ค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะก่อนอื่นเราทำความเข้าใจกับไอ้กรดยูริกก่อน
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายมีสารเพียวรีนนะ
ค่ะ
ในการสลายของเม็ดเลือดหรือเซลล์ต่างๆเนี่ยมันจะได้สารเพียวรีนซึ่งจะถูกขับออกจากร่างกายโดยเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
uric acid นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จากอาหารส่วนหนึ่ง
อืม
ทีนี้ในคนปกติเนี่ย uric acid ในผู้ชายก็อยู่ประมาณ5บวกลบนะ
ค่ะ
ในผู้หญิงก็อยู่2 ถึง 4นะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงจะเท่าผู้ชายเมื่อหมดประจำเดือน
อืมค่ะ
นะฮะอันนี้ก็คือภาวะปกติ
ค่ะ
นะฮะภาวะที่สูงกว่าปกติก็คือพวกที่เป็นเกาต์
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็เป็นพันธุกรรม
อ๋อ
ขับถ่ายยูริกออกไปไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ
ก็ถ้ามียูริกสูง
ในคนที่ยูริกสูงเกินปกติจะเป็นเกาต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
100 คนก็จะเป็นเกาต์แค่70
ค่ะ
คนอีก 30 คนก็ไม่เป็นนะฮะไม่เป็นแค่30
ค่ะ อืม
คนอีก70 คนก็ไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะ
นะก็คือยูริกสูงไปจนตาย
ค่ะ อืม
ทีนี้มันมีรายงานออกมาเมื่อปีที่แล้วนะ
ค่ะ
ของที่อเมริกาว่า เขาศึกษาคนที่มียูริกสูงที่เป็นเกาต์
ค่ะ
50,000 กว่าคนครับ
ค่ะ
คนไข้ที่ไม่เป็นเกาต์ ยูริกไม่สูง
ค่ะ
แสนกว่าคน 200,000 กว่าคน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วติดตามไปเนี่ยพบว่าที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนไข้ที่ไม่มีเกาต์ไม่มียูริกสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีอัลไซเมอร์สูงกว่าคนที่เป็นเกาต์เนี่ย 20% ว่า 20-24%
อืม ก็คือหมายความว่าค่ะ
เขาก็เลยเอาอันนี้มาพูด
อ๋อ ค่ะแต่ว่า
อันนี้เนี่ย
ค่ะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยในนี้มันก็มีข้อถกเถียงอีกเยอะแยะนะครับว่าใช่หรือ
ค่ะอืมค่ะ
นะฮะว่ายูริกสูงเนี่ยมันลดอัลไซเมอร์จริงหรือเปล่า
มันยังไม่มีข้อพิสูจน์ในตัวนี้ใช่ไหมยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน
ยังไม่สรุปชัดเจนเพราะว่าที่ ติดอยู่คือพันธุกรรม
ค่ะ
นะครับในกลุ่มที่อัลไซเมอร์เยอะ
ค่ะ
มันก็จะมีพันธุกรรมที่จะเสี่ยง นั้นในคนที่ยูริกสูงเนี่ย พันธุกรรมเสี่ยงอัลไซเมอร์มันอาจจะน้อยกว่าคนที่ยูริกไม่สูง
อืม
อันนั้นต้องศึกษาต่อนะเขายังไม่สรุปแต่เขาขอศึกษาต่อ
<laughs> เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ตกลงว่าเอ๊ะมันควรจะมีอยู่หรือค่ะหรือยังไงค่ะ
นะครับ ยังไม่สรุปไม่ต้องไป ใคร นะ เพราะว่ายูริกสูงเนี่ยถ้ามันเกิดโรค
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีโรคที่เกิดจากยูริกสูงก็คือหนึ่งเกาต์
อย่างเช่นค่ะค่ะ
ก็คือปวดข้ออักเสบบวมเจ็บมากนะฮะเดินไม่ไหวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าก้อนขึ้นเยอะๆก็พิการนะฮะ
ค่ะ
อันที่สองยูริกสูงก็เป็นนิ่วนะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดนิ่วในท่อไตได้นะครับ
ค่ะ
อันที่สามถ้าสูงเฉียบพลันเช่นคนให้ยารักษามะเร็งเนี่ยยูริกมันจะขึ้นเฉียบพลันพวกนี้ไตวายได้
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นยูริกสูงก็มีโทษจริงๆแล้วยูริกเนี่ยเป็นเหมือนกับของเสียที่ขับออกนะ
ม ค่ะ ค่ะ
นั้นจะมีเราจะพูดถึงโทษมันมากกว่าประโยชน์เพิ่งมีปีที่แล้วที่ออกมาว่า
ค่ะ แนวโน้มว่าอาจจะดี
ยูริกคนที่ เขาพูดอย่างนี้เขาไม่ได้บอกว่ากินให้ยูริกสูงแล้วป้องกันอัลไซเมอร์
อืม ค่ะ
คนที่ยูริกสูงมีอัลไซเมอร์น้อยกว่าคนที่ยูริกไม่สูง
ค่ะ อืม
แค่ 24%
แต่มันมีปัจจัยอื่น
แต่ยังต้องศึกษาต่อเรื่องพันธุกรรมเสี่ยงเพราะพวกนี้
ค่ะ
พันธุกรรมนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเพิ่มยูริกในตัวเรา
อย่านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเกาต์เนี่ยทรมานนะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าคนยูริกสูงแล้วเป็นเกาต์เนี่ยสมองเสื่อมก่อนนะเสื่อมสมองจะเสื่อมก่อนคนไม่เป็นเกาต์นะ
อืม
เพราะว่าคนเป็นเกาต์ถ้าไม่รักษาเนี่ยมันจะออกกำลังไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะออกกำลังไม่ได้เนี่ยสมองก็แย่
ก็ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นหาวิธีการอย่างอื่นค่ะ
แล้วอีกอย่างนึง ใช่ วิธีป้องกันอัลไซเมอร์ที่ดีคือออกกำลังกาย
ค่ะ
พักผ่อนให้พอ
อืมค่ะ
ไม่เครียด หลีกเลี่ยงบุหรี่
ค่ะ
ดื่มเหล้ามากเกินไป
ค่ะ
ดื่มน้อยๆป้องกันอัลไซเมอร์ดื่มเยอะๆทำให้เป็นอัลไซเมอร์ นะครับ
ไอ้คำว่าไม่เครียดนี่ยากที่สุดนะคะคุณหมอ
เครียดนี่ก็ไม่ดีนะ
ไม่ดีใช่ไหมคะค่ะก็จะเป็น
อันตราย ถ้ามีเบาหวานคุมเบาหวานถ้ามีไขมันสูงมากก็ต้องคุมไขมันเพื่อป้องกันอัลไซเมอร์
ค่ะ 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 งั้นพยายามออกกำลังกายให้ได้แล้วก็ดูแลในเรื่องของอาหารให้มันพอเหมาะพอควรให้มันเป็นมีผลดีต่อสุขภาพของเรา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ทีนี้ไอ้เรื่องยูริกสูงอัลไซเมอร์เนี่ยถ้าฟังไว้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันสูง
เพราะว่ามีคนทำแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
เพราะว่าเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยูริกสูงคนก็จะไปกินแต่นี่ของที่ยูริกสูงมันเป็นของอร่อยทั้งนั้น
อย่างเช่น
ยอดผัก เครื่องใน
อืมอื
นะฮะ
ม
พวกนี้เหล้าอย่างเงี้ยนะครับ
อ่ะ เรา ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถึงแม้คุณจะกินให้เยอะเลยเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนในเลือดคุณได้แค่ประมาณ1 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้ามียาขับปัสสาวะที่ทำให้มันขึ้น แอสไพรินทำให้มันขึ้นนะมียาหลายตัวที่กินแล้วยูริกขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้ถ้าถามถึงจุดนี้เวลานี้ ยูริกต่ำยูริกปกติแล้วไม่ปวดข้อเนี่ยเป็นโชคดี
อื
หรือยูริกสูงแล้วไม่ปวดข้อเนี่ย
ม ก็เป็นเรื่องดี
ถือว่าโชคดี
ค่ะ
นะ เพราะถ้าปวดข้อบ่อยๆก้อนขึ้นเยอะแยะเนี่ย โอ้มันทรมานนะ
อืมหรือว่าการปวดข้อมันคือมันมีก้อน
แล้วมันก้อนขึ้นนะพอเป็นหลายๆปีเนี่ยก้อนมันจะขึ้นเหมือนท้าวแสนปมเลยตาม
อ๋อค่ะค่ะ
ทั้งหลายเนี่ย ครับแล้วมันทำให้กระดูกเนี่ยขาดเลย
อืม
พิการเลยนะ
ค่ะ
หลายคนที่เสียอาชีพเลยเพราะว่าไม่รักษาให้ดีจนกระดูกกระเดี่ยวมันเสียหมด
คือไม่ได้ไม่คือไม่รู้ว่าจะต้องดูแลตัวเองยังไงด้วยหรือเปล่าคะ
ทำงานไม่ได้ ใช่จริงๆเนี่ยคนที่มีก้อนขึ้นเนี่ยมันรักษาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาไปเจอหมอบางหมอบอกเฮ้ยคุณต้องทำใจแล้วมันรักษาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยปล่อยเลยกินแต่ยาแก้ปวดจริงๆก้อนทั้งหลายเนี่ยเรารักษาให้มันยุบได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นหาหมอให้ถูกทางหาหมอให้ถูกที่
ใช่แล้วยูริก
ค่ะ
ในเลือดเราเนี่ยนะมันจะบอกเราว่าอนาคตเนี่ยคุณอาจจะมีอีกหลายอย่างเช่น
ค่ะ
ความดันสูง
ค่ะ
ไขมันสูงเบาหวานเพราะว่ามันจะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
สี่อย่างนี้มันเป็นเพื่อนกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ฉะนั้นยูริกเนี่ยมันจะสูงก่อนอายุ15มันก็จะเริ่มขึ้นแล้วผู้ชาย
อื มค่ะ
นะครับเวลาเราเช็คสุขภาพเนี่ยมันก็จะเริ่มสูงแล้วอายุ 15ปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนในอย่างอื่นเนี่ยความดันจะมา30กว่า
เดี๋ยวนี้ก็จะน้อยเริ่มอายุน้อยลงก็จะอืมค่ะ
ไขมันสูงก็20กว่า แล้วเบาหวานก็มาทีหลัง
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ไอ้สิ่งพวกนี้มันเป็นสาเหตุให้เส้นเลือดคุณเสีย
อืม
พอเส้นเลือดเสียก็เป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบตัน heart attack สารพัด
คือมัน เกี่ยวพันเกี่ยวโยงกันหมดเล่ยนะคะ
ใช ใช่ใช่ ทีนี้คุณไปเจาะเลือดพบยูริกสูง11อย่างเงี้ยผิดปกติมากไป
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่ยูริกสูงพันธุกรรมธรรมดาละ
อืม
คุณอาจจะมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วย
ค่ะ
เช่นโรคเลือด นะ โรคไตที่ไตมันแย่
อืม
งั้น
ค่ะ
เวลาเจาะเลือดแล้วคุณต้องแปลมันเป็นเพราะเราไปเช็คสุขภาพเนี่ยไปเจาะยูริกทุกคนนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าแปลไม่เป็นมันก็จะไม่มีประโยชน์
อา มันก็เหมือนถ้าไม่ใส่ใจถ้าไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ครับถ้าคุณเกิน10เท่าไหร่นี่คุณผิดปกติละมันต้องมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเป็นพิษจากตะกั่วอย่างเงี้ยคุณอาชีพทำแบตเตอรี่
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับงั้นเวลาเราดูถ้ายูริกในผู้ชายประมาณ5บวกลบโอเคถ้าผู้หญิง2
ค่ะ
ถึง 4ในมีประจำเดือนโอเคถ้าหมดประจำเดือนขึ้นมาถ้าผู้ชาย5โอเคจบ
ค่ะค่ะ ค่ะนะคะก็ได้เป็นความรู้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนที่อ่านพวกงานเป็นบทความอะไรพวกนี้ไปแล้วก็คิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวต้องทานอะไรที่มันมียูริกมากๆเข้าไปได้เป็นการป้องกันอัลไซเมอร์แต่ว่าจริงๆเราต้องดูเหมือนกันว่ามันมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เราต้องมาชั่งน้ำหนักก่อนยูริกสูงเสียกับดีอันไหนมันดีกว่า
ค่ะ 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 ค่ะค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณหมอชัดเจนมากเลยค่ะขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ครับผมครับ ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก